คำถามจากทางบ้านนะครับ ไปโรงพยาบาลได้ยาแก้ปวดมาต้องกินให้หมดไหมครับ โอเค ในส่วนของคำถามนะครับ อันนี้ก็จะต้องดูก่อนนะครับ ว่ายาแก้ปวดที่ได้จะเป็นยาแก้ปวดประเภทไหนนะครับ โดยหลักๆในส่วนของยาแก้ปวดก็จะมีทั้งหมด สอง ประเภทด้วยกัน อย่างแรกคือการใช้ในเรื่องของการรักษา nociceptive pain หรือว่าการรักษาอาการปวดโดยทั่วไปที่เกิดจากการสารสื่ออักเสบ หรือที่เกิดจากการกล้ามเนื้อหดเกร็งนะครับ ประเภทที่สองก็คือจะเป็นยาที่ใช้สำหรับรักษาอาการทางปลายประสาทอักเสบนะครับ ดังนั้นนะครับในส่วนของถ้าเป็นยาแก้ปวดประเภทแรกก็คือจะเป็นยารักษาปวดอาการปวดโดยทั่วไป โดยปกติจะแนะนำว่าจะทานตามอาการปวดก็พอครับ ถ้าไม่มีการปวดตัวยาตัวนี้สามารถงดได้ ส่วนประเภทที่สองก็คือยาที่ใช้รักษาทางปลายประสาทอักเสบ ยาประเภทนี้จำเป็นจะต้องทานยาในระยะยาวนะครับ โดยปกติก็อย่างน้อย สี่ถึงแปด สัปดาห์เป็นต้นไปนะครับ แต่ทั้งนี้ก็จะขึ้นกับบุคคลแต่ละบุคคลว่ามีอาการปวดมากน้อยเพียงใด แล้วก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์ด้วยว่าการรักษาของผู้ป่วยคนนั้นจะมีการปรับยาเป็นยังไงบ้าง ทางนี้แนะนำว่าปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรเพิ่มเติมนะครับผม
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.